จำกันได้ไหม อดีตนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดัง ปัจจุบันมีลูกสาวสวยมาก เชื่อว่าแฟนเพลงยุค เก้าสิบ คงไม่มีใครไม่รู้จักมาอัสมากฮาร หนึ่งในสมาชิกวง T-Skirt เกิร์ลกรุ๊ประดับตำนานที่เคยสร้างกระแสโด่งดังไปทั่วประเทศ ด้วยเอกลักษณ์ชุดกระโปรงสั้นสีสันสดใสที่เป็นไอคอนแห่งยุคนั้น หลังจากที่วง T-Skirt ต้องยุติบทบาทลงเนื่องจากค่ายปิดตัวไป สมาชิกแต่ละคนก็แยกย้ายไปตามเส้นทางของตัวเอง สำหรับมา เธอผันตัวมาแสดงละครและภาพยนตร์ อีกทั้งยังมีโอกาสกลับมาทำงานเพลงอีกครั้งในแนวลูกทุ่ง เมื่อแต่งงานและมีครอบครัว มาได้ห่างหายจากวงการบันเทิงเพื่อทุ่มเทเวลาให้กับลูกสาวสุดที่รักน้องมินนี่ ซึ่งปัจจุบันเติบโตเป็นสาวสวยถอดแบบคุณแม่มาเลย แม้ปัจจุบันจะอายุ ห้าสิบ ปีแล้ว แต่เธอยังคงมีรอยยิ้มที่สดใสเป็นเอกลักษณ์ พร้อมเขี้ยวเสน่ห์ที่ทำให้ดูสวยและน่ารักไม่เปลี่ยนแปลง